สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับมวยอุดรสุราษฎร์ ก็เช่นเคยนะครับผมก็ออกมาวิเคราะห์ วิจารณ์มวยไทย7 สี อาทิตย์นี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนะครับคู่มวยบิ๊กจุนวางไว้ก็คุยก็เจ้า รณชัยต่อรามิทาอีกครั้งกับพระจันฉายพีเคแสนชัยส่วนคู่รองก็เจมส์ศักดิ์ ซุปเปอร์มวยต่อยกับ10 แสน อะไรหยงเพชรเกษมหรือว่าตอเอี่ยวเจริญทองภูเก็ตหรือว่าลูกมะขามหวาน ส่วนคู่ที่2ยอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์ต่อน้ำหนัก2 ปอนด์ให้กับเจ้าเข็มพรัญชัย เปิดหัวคู่แรกก็ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยและล่าสุดก็เอาเจ้าเมฆพรัญชัยเจอกับยอดพนมทองศิษย์นายกอนงนะครับคู่มวยก็ถือว่ายังน่าดูน่าชมนะครับ ก็ต้องย้ำนะครับต้องย้ำเพื่อนๆนะครับว่าการออกวิเคราะห์ออกวิจารณ์ก็เป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับบรรยากาศโต๊ะหน้าตู้แนวทางการห้ามของกรรมการบรรยากาศการเชียร์ที่มุม3อย่างนี้ถือว่าเป็นองค์ประกอบหลัก ในการลุ้นในการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านใดที่ว่ามีตัวช่วยอยู่แล้วก็ต้องฟังหูประกอบ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ว่ายังไม่มีตัวช่วยครับสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับผม อยากฟังหูกับผมก็ติดต่อมาได้ครับที่เบอร์ 086 004 1256 ครับเบอร์โทรผมก็จะพิมพ์ไว้ข้างล่างนะครับก็คิดว่า ท่านได้รู้จักท่านได้ฟังท่านได้สัมผัสท่านก็จะรักผมเองนะครับ ก็เข้าสู่การวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับ ก็คู่ที่หนึ่งเป็นการเจอกันระหว่างเจ้าเมฆพรัญชัย พบกับเจ้ายอดพนมทองศิษย์นายกอนงเจ้าเมฆพรัญชัยเนี่ยอาทิตย์นี้เข้าเวรแทนเจ้าจอร์จพรัญชัยนะครับเมฆพรัญชัยเป็นมวยจากจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมอยู่ที่ค่าย ของนายหัวโกเดะพรัญชัยก็ถือว่าการฟิตซ้อมถือว่ามาตรฐานก็เป็นมวยซ้ายนะเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายในมีลูกขวางหน้าสู้ต่อยได้ทั้งรุกทั้งรับเด็กคนนี้ถือว่ามีอนาคตเลยทีเดียวนะครับ ส่วนคู่ชกเจ้า ยอดพนมทองศิษย์นายกอนงยอดพนมทองศิษย์นายกอนงเป็นมวยจากจังหวัดอุบลราชธานีซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์นายกอนง สองไฟหลังก็ชนะบิ๊กเอ็มจักรยานมวยไทย ไฟล่าสุดก็แพ้พลอย ขาวจอพัชริยาสยามนะครับ เจ้ายอดพนมทองเนี่ยเป็นมวยฝีมือเป็นมวยฝานะครับยืนมวยสวยยืนมวยนิ่งจัดอยู่ในเพศซื้อแป๋คนครับฝีมือตั้งรับจับทางออกซ้ายออกขวาเหลี่ยมตัวถือว่าดีครับกระดูกมวยภูทรถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวแต่ว่าปลายบทเบียดเสียดสีไปเนี่ยผมดูว่า มาตรฐานทู่เจ้าเมฆไม่ได้คุณนี้ราคาเลทเปิดมาอยู่ที่เมฆ 11-8 คู่ที่ผมชอบที่เจ้าตัวทีครับ ราคาเรทเปิดอยู่ที่เจ้าเมฆ19ต่อกับ 11-8 คู่ที่ผมยังชอบที่เจ้า เมฆพรัญชัยครับต้นๆก็คิดว่าคู่ขี้สูสีเบียดไปเบียดมาดูว่าเจ้า ยอดพนมทองไม่เป็นรองนะแต่ว่าบทเบียดเสียดสีไปปลายเจ้าเมฆดีกว่ายอดพนมทองแน่นอนครับคู่ที่ผมชอบที่เจ้าเมฆนะครับ ส่วนคู่ที่2เป็นการเจอกันระหว่างเจ้ายอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์ วันอาทิตย์นี้ต่อน้ำหนัก2 ปอนด์ให้กับเจ้าเข็มพรัญชัย ยอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์เป็นมวยจากโคราชเมืองย่าโมเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายในมีลูกขวางหน้าเตะตั้งขวางคาทรงมวยสวยมากในระบบปิด ส่วนเจ้าเข็มเป็นมวยฝาเป็นมวย จากจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมอยู่ที่ค่ายของนายหัวโกเดชครับพรัญชัยนะครับอยู่ที่อำเภอทุ่งสงก็ ต่อยได้ทั้งรุกทั้งรับต่อยได้ทั้งรุกทั้งรับนอกได้ในดีแต่ว่าเบอร์มวยการผ่านมวยไหวพริบปฏิภาณการแก้เกมบนเวทีเดี๋ยวผมรู้ว่ายังเป็นรองเจ้ายอดพยัคฆ์และไฟนี้ยอดพยัคฆ์ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ ที่ค่ายป.บุรพา ถือว่าการันตีในด้านการฟิตซ้อมคู่นี้ถ้าเกิดว่าเจ้ายอดพยัคฆ์ไม่ย่นไม่ยุบมาเต็มถังเต็มสูบคู่นี้ผมดูว่าเป็นมวยคู่ขี้ สูสีที่น่าเล่นมากๆนะครับคู่นี้ผมชอบที่เจ้ายอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์นะครับ ก็เดินทางมาถึงคู่รองของรายการ เป็นการเจอกันระหว่างเจ้า เจมส์ศักดิ์ซุปเปอร์มวยหรือว่าเจมส์ศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์เป็นมวยจากจังหวัดร้อยเอ็ดซ้อมอยู่กับทีมหาคนจัดนะครับไดบอง98หรือว่าเกียรติเพชร สองไฟหลังเนี่ยแพ้ น็อกเจ้านักรบ เฟเทควันได้นักแปรก่อนแล้วก็พลิกมาแพ้น็อกครับก็ก่อนหน้านั้นก็แพ้น็อกจรวดศึกกกรรมนาศ ก็เป็นมวยฝีมือ ตัวทีครับส่วนคู่ชก เจ้า10 แสน 10 แสนหยงเพชรเกษม10 แสนหยงเพชรเกษมเป็นมวยจากจังหวัดสกลนคร ซ้อมอยู่ที่ค่ายลูกมะขามหวานสองไฟหลังเนี่ยแพ้เหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขที่ช่อง7 สีแล้วก็แพ้รุ่งตะวันสภาราชที่อตก เจ้า เจมส์ศักดิ์ซุปเปอร์บวยก็เป็นมวยฝีมือนะครับฝีมือดักต่อยดักเตะดักเพลงในมีลูกขวางหน้าสู้มีลูกลักเตะก้านคอถือว่าเตะได้ดีเลยส่วนเจ้า10 แสน 10 แสนต่อเอี่ยวเจริญทองภูเก็ตลูกมะขามหวานหรือว่าล่าสุดก็หยงเพชรเกษมนะครับก็เป็นมวยเปิดเกมมีลูกหมักกระแทกในมีลูกขวางหน้าสู้ก็ การผ่านมวยเบอร์มวยก็ดูว่าเป็นรองเจ้า เจมส์ศักดิ์นิดหนึ่งกิ๊กเดียวพอเห็นนะครับคู่นี้ก็อยู่ที่ สภาพร่างกายของเจ้า เจมส์ศักดิ์แต่ว่าผมดูว่าเล่นตามทรงนะครับต้นๆก็เข้า เพชรเจ้า เจมส์ศักดิ์ไปก่อนกว่าเจ้า 10 แสนจะทำได้ราคาเจ้าเจมส์ศักดิ์ไปก่อนเป็นหลีเพราะฉะนั้นขยับขยายแต่งตัวได้คุณที่ผมยังชอบที่เจ้าเจมส์ศักดิ์ ศักดิ์บุรีรัมย์หรือว่าเจมส์ศักดิ์ ซุปเปอร์มวยนะครับ ก็เดินทางมาถึงคู่เอกของรายการเป็นการเจอกันระหว่างเจ้ารณชัยตอรามินทา รณชัยตอรามินทาเป็นมวยจากจังหวัดอุบลราชธานีซ้อมอยู่ที่ค่ายแปะมินบุรีนะครับสองไฟหลังก็สดขึ้นมานะครับชนะเจ้า สเอกสิทธิบุญธรรมไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้า คว้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญ ส่วนเจ้าพระจันฉายพีเคแสนชัย ก็เป็นมวยจากกทมกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายพีเคแสนชัย สองไฟหลังก็แพ้คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือที่ตะวันนาแล้วก็มาแก้มือชนะคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือที่เวทีมวยลุมพินี คู่นี้เจ้ารณชัยตอราบิทาก็ถือว่าช่วงหลังสดขึ้นมาและเป็นไม้ซ้ายเตะตั้งขวางคาเหลี่ยมตัวถือว่าดีส่วนเจ้าพระจันฉายก็ถือว่าไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไรมากมายนะครับต่อยได้ทั้งรุกทั้งรับมีหมัดมีศอกเสริม2ยกคุมเร่งยก4ยก5เนี่ยถ้าเกิดว่ายก4เป็นต่อยก5ออกมาคุมหน่อยใครก็กินลำบากมวยคู่นี้เคยใช้บริการกันมานะครับเคยใช้บริการมา2ครั้งเจ้า พระจันฉายชนะมาทั้ง2ครั้ง2คามาเจอกันใหม่อีกครั้งที่ช่อง7สีในระบบปิดคู่นี้ราคาเรทเปิดมาอยู่ที่พระจันฉาย 11-8 คู่นี้ส่วนตัวผมก็ยังชอบที่เจ้าพระจันฉายนะครับก็ถือว่า วัวเคยขา ม้าเคยขี่ยังไงก็ต้องดีกว่าเจ้ารณชัยนะครับก็มวยชอบอาทิตย์นี้นะครับตัวแรกผมชอบที่เจ้าเมฆ พรัญชัยเด็กคนนี้ถือว่ามีอนาคตนะครับตัวที่2ชอบที่เจ้ายอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์ตัวที่3ชอบที่เจ้าเจมส์ศักดิ์ซุปเปอร์มวยส่วนคู่เอกชอบที่เจ้า พระจันฉายพีเคแสนชัยนะครับส่วนมวยตัวเดียวโดดโดดอาทิตย์นี้ผมชอบที่เจ้าเมฆ พรัญชัยนะครับเด็กคนนี้ถือว่ามีอนาคตนะครับส่วนมวยเอาไปแทงสเต็ปเอาไปแทงมวยชุดตัวแรกเมฆพรัญชัยตัวที่2ชอบที่เจ้ายอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์ตัวที่3ชอบที่เจ้าพระจันฉายพีเคแสนชัยนะครับก็ ก่อนจากการนะครับก่อนจากการก็ขอให้พี่น้องเพื่อนแล้วก็สมาชิกของผมทุกท่านนะครับ ลุ้นมวยอย่างมีสติ เข้าตัวถูกก็อย่าลืมบอกตัวบางทุนนะครับโชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ